ถ้าฉันหาวแล้วแฟนเก่าจะออกมา เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้นิว กูมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
อ้าว นิว
พี่แฟรงค์ ก๊อฟไม่เจอกันนานเลยนะ แล้วนี่
เราแฟนเก่าเธอไงนิวจำเราไม่ได้หรอ
นายเป็นใครอ่ะ เราเคยคบกันด้วยเหรอ
โถนิวนิวนึกดีๆดินิวบอกว่านิวรักเรามากกว่าแฟนคนอื่นเลยนะ
เฮ้ย หายไปได้ไงอ่ะ หรือว่าถ้าฉันหาวแฟนเก่าเราอีกคนจะหายไป
โห นิว นิวสวยขึ้นจนเรา ลืมคนขี้เหร่คนนั้นไปเลยอะ
แกกล้าดีไง มาชอบรุ่นพี่แฟรงค์ของเรา
เราชอบพี่แฟรงค์เราผิดเหรอ
พ่อแม่แกสอนให้มันเรียนนะ ไม่ได้สอนให้มาบ้าผู้ชาย
เธอกำลังว่าตัวเองอยู่เหรอ
นี่แก
พอเถอะ หยุดรังแกน้องเขาได้แล้ว ก่อนที่เราจะหมดความอดทน
แฟรงค์เธอปกป้องมันทำไมอ่ะ เธอชอบมันเหรอ
เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
พี่แฟรงค์ก็ถามมาได้เนาะหนูโดนตบตั้งนานแล้ว พี่ก็มัวยืนเก๊กอยู่ได้
ขอโทษที พอดีว่าตอนนั้น พี่ยังไม่รู้หัวใจตัวเองอะ
นี่ พี่แฟรงค์ชอบหนูแล้วเหรอคะ
อืม นิว พี่คิดถึงนิวมากเลยอะ เรากลับมาคบกันได้ปะ
เฮ้ยไม่ได้ดิ นิวต้องคบกับฉันเพราะฉันเป็นแฟนที่ดีที่สุดของนิว
หรอ เราไม่เห็นจำได้เลยอะ
คืองี้นะนิวเดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง กลับบ้านกันที่รัก
งานเหลือตั้งเยอะเลยอะกว่าจะเสร็จเน็ตกลับก่อนเลยค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเขาช่วยทำนะเราจะได้กลับไปนอนกอดกันไง
เน็ตใจดีที่สุดเลยอะ นิวรักเน็ตนะ
เน็ตก็รักนิวนะครับ
เราดูรักนายมากเลยอะ
เฮ้ยนิว นิวอย่าไปเชื่อมันดิมันทำเร็วกว่านิวมากเลยนะเว้ย
แกตั้งหากที่เลวกล้าพูดนะ
นิวแต่ว่าพี่อะปรับปรุงตัวเองเพื่อนิวแล้วนะ
นิวเชื่อพี่แฟรงค์ได้เหรอ พี่แฟรงค์เคยทำนิวเสียใจนะ
อุ๊ยอีน้องไปคบกับคนหน้าสิวแบบนี้ได้ยังไงคะ
นั่นดิ เดี๋ยวสิวก็กระเด็นใส่หน้าหรอกนะมึง
อ๋อเปล่าครับคนนี้ไม่ใช่แฟนผมหรอกครับ แค่เพื่อนอะ
โอ้ว่าแล้วเชียวน้องหล่อๆแบบนี้เนี่ยไม่น่าคบกับคนขี้เหร่แบบนี้หรอกเนาะ
เห็นไหมมึงมันเลวชาติชั่วมึงกล้าทิ้งนิวได้ไงวะ
ใครกันแน่ที่เลว
นิว นิวจำเราได้แล้วเหรอ
ที่บอกว่าจำไม่ได้อะหมายถึงเรื่องดีๆของนายไม่ได้ต่างหาก
ยินดีด้วยนะครับคุณนิวที่ได้เลื่อนตำแหน่ง
จริงเหรอคะ
แล้วผมล่ะครับบอส
นายเนี่ยเลิกโยนงานให้นิวทำก่อนสิ นายไม่ค่อยทำงานเลยนะ
โถ่เอ้ยเป็นเพราะแกคนเดียวเลยหน้าสิว
ทำไมเน็ตพูดแบบนี้ล่ะ
แกก็แค่เครื่องจักรสำหรับฉันเท่านั้นน่ะที่ฉันทนคบกับแกเพราะแกทำงานที่ฉันได้ ทุกวันนี้ฉันอายแค่ไหนรู้ไหมที่ต้องเดินกับคนหน้าผีอย่างแก
ฉันไม่จำคนเลี้ยวฮู้แบบนายไว้ในสมองหรอกนะเน็ต
ก็ตอนนั้นที่ผมพูดไปอ่ะเพราะลมชั่ววูบไงนิว
ที่นายกลับมาหาฉันเพราะฉันรวยสินะ
มันไม่จริงนะนิว
ส่วนพี่แฟรงค์ถึงเขาจะทำผิดแต่เขาก็ขอโทษฉันทุกครั้งและหลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยทำผิดกับฉันอีกเลย
แล้วทำไมถึงเลิกกับมันอ่ะไหนบอกว่ารักนักรักหนาไง
พี่แฟรงค์เขาไปเรียนต่างประเทศเราก็เลยไม่ได้ติดต่อกัน
งั้น เรากลับมาคบกันนะนิว ตอนเนี้ย พี่กลับมาแล้ว
ได้สิ